สามารถแก้ไขปัญหาได้ครับ เพราะว่าครีมทารักแร้ขาวก็ชื่อเขาบอกแล้วว่าทาแล้วทำให้รักแร้ขาวขึ้น คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับกรณีว่ารักแร้ดำเกิดจากการใช้โรลออนหรืออุปกรณ์เกิดจากการสครับแล้วทำให้เกิดการดำรวมถึงว่าเกิดจากผิวดำอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ก็สามารถแก้ไขโดยครีมได้ครับ แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าครีมนั้นนะครับถูกต้องตามกฎหมายไหมคือมีส่วนผสมที่เป็นสารต้องห้ามหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นมีสารพวกไฮโดรควิโนน สารปรอทนะครับ พวกนี้ก็จะให้ผลที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ และเป็นสารที่ห้ามใช้นะครับ ถ้าหากเอามาใช้ช่วงแรกจะขาวได้รวดเร็วครับ แต่หลังจากนั้นนะครับรักแร้จะดำหนักกว่าเดิมครับสำหรับใครเองนะครับที่รักแร้ดำและเป็นคนที่มีกลิ่นตัวนะครับ ถ้าหากเราใช้ครีมนะครับในการทาบริเวณใต้รักแร้นะครับครีมเนี่ย ทาไปปุ๊บเนี่ย ผลลัพธ์ที่ตามมานะครับก็คือจะทำให้มีกลิ่นตัวที่แรงมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวของครีมเองก็ชื่อเขาบอกอยู่แล้วครับมันเป็นรูปแบบของน้ำมันครับจะทำให้บริเวณรักแร้นะครับมีความเปียกชุ่มบริเวณรักแร้เยอะขึ้นนะครับทำให้ว่ามีกลิ่นตัวออกมามากขึ้นกว่าปกตินะครับรวมถึงว่ามีกลิ่นตัวที่แรงครับดังนั้นนะครับสำหรับใครที่มีกลิ่นตัวเนี่ยผมก็เป็นไปได้นะครับก็ควรหลีกเลี่ยงในกลุ่มที่เป็นครีมทานะครับเพราะป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นตัวที่แรงเพิ่มมากขึ้นครับ